สบายดีที่นี่ข้าพเจ้าก็าอยู่ข้างๆของจึกสูงสุดในประเทศล้วหรือว่าในนครหลวงเหมือนกันอยู่เมืองเซสตาบ้านจอมนี้หรือบ้านรักขานเนาะงจะหาประสินสุดพอะเฉลเดือนไม่นี วันหน้าครับเจ้าจะมากลับคืนมาสุดเที่แล้วปีสักแล้วเาซว่าครับเจ้านี่จะมาเยี่ยมยามเที่ยวแล้วปีปส,ส,สองพันสองพันส,สามเดือนเป็นเก้าเดือนเนาะสถานที่แห่งนีเน้เป็นยังบริสุทธทิ์สุดเถอเพื่อนว่าเป็นแฮมรัสูงวันด้าวิสต้าเนาะ I'm yeah, here beside the last room, uh, Wanda Vista Hotel. Yeah. They just uh, opened uh, not too long ago. Yeah. In Ban Germany village, uh, Sai Tha district, Vienkan capital. สเตเดียติคออะไไก่ซอนพมิหันเอเวนีเนี่น,นี้ก็แมนขวัวข้ามทาง้างเจมส์ดังเดอ้อร์ขวข้ามทางอยู่บ้านอาจอมนี้เนาะใกล้กับบ้านจอมนี้หรือว่าบ้านพุทธพนเอาเนี้กะ เป็นควงการที่ว่าเพิ่งสิเชิในปีสองทก่อนขับเจ้าทีจะเดินทางมาฮอดมันเขาเลยกันทีกันเนาะเป็นกระหังก็เปิดปพเพาะอะไรเหมนีคือว่าเราขับเจ้ามาเทียวปีการนี้ 2, 2องทศสองามถนนแห่นี้ก็กับนันเนาะหลังจากเพิ่งมีอนขานท้างนี้แล้วเนาะหรือว่าสกายวอล์เนาะรือหัวขามทางนี่ก็ กัดซาไปได้หลายสำหรับนักเแียนขับไปขาับมาเพราะว่าอยู่แถวนี้มันมีห้องแหยนหลายคือเป็นต้นหน้องแียนมีสภาพราเวดีเนาะว่าอยู่การเิื่อจันนี้เพิ่งจะมีการไล่าการอยู่เลยได้เพิเ่มเยอะมีการอยู่เลยทีนี้รล่การขึ้นคุณสมมืตเนาะอย่า yeah, a m i f r o m t Skywalk จ yeah, ะ Celebrate Got Long Time ago Before I Came to Laos s เ e ี a l After I left Laos last year on 2023, uh, from 2022 to 2023, I really stay in Laos, spent time in Laos like diamond. But this place uh, uh, finished the skywalk and proud then they made it. เป็นบ้านเก็บบ้านคนพะเนาเด็กพี่น้องเด้อบ้านคนพะเนาเย่างสาสิทธนะนะคอนหลวงจันเป็นคดีเดียา,าช่นกันอีกเนาะ แต่นี่ข้าพเจ้าก็เป็นที่ว่าบ้านที่ว่าข้าพเจ้าเคยได้ยินสิ่งแฉน,น้อยๆเนะเาะเลี่ยวขวบเป็นนี่เกษตรบ้านคนต้องหลังจากป้ายไงเป็นนี่เลี่ยวขวบเป็นนี่กาชีเข้ารัฐทั้งเซ่บ้านคนกล้องเนาะ มีป้ายามีไงเห็นเนาะเป็นสกรีนในยามมือเ็นเมื่อคืนเป็นเป็นเปิดตลดอดโซาสาีมม่โมงเออนนี้ก็เป็นอ่าสี่แยกอยู่บ้านมินเข็งป้ายบ้านมินเข็งเบื้องนี้ อย่บเบื้องซ้ายนี่ซีเมนมาเต่บ้านวิ่งเจริญเนาะเลี้ยวไปมังขวาก็จะไปบ้านพเข้งซื้อไปนี่ก็จะเข้าไปทางในเมืองละที่นองนเนาะเพิ่นกัมีบีร์นี่อีกเนาะอันนั้นเลยบี r ร์ที่น in the middle of the street at punking ridge s a full เ sitha district ียงจันครับไปตุ๊กขอทางระวังหน่อยนึ่งเพราะว่าการขี่รถนี่เป็นอย่างครับเจ้าวะวังหนึ่งถึงว่าจะทานจะจืงเนาะเต่ว่า วันนี้คนคิดจมีว่าคนที่ว่นนวาบอลากบมาล็อตบอลมาตัดบันก็ กัอยู่คุณเชงเนาะเบื่องขวัวขับเจ้านีก็นเป็นกระชรวงป้องกันประเทศเนี่ยเปืนองไส้ขับเจ้านี่ก็เป็นบริษัทน้าประปาเนาะอะไรก็เป็นควายคุณเชงเรื่องนี้ ซจะเป็นนิกายเป็นหอพิพิธภัณฑ์ป้องกันความสงบประชาชนเป็นวาสนาเนาะเป็นองวรนก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของท่าประชาชนปฏิบัติแล้ว่าเรื่องนั้นก็จะเป็นหอประชุมนักศึกษาเนอะสภาห้องศึกิาเป็นเรื่องทัดรัว ะครับเจ้ากระซีไปทั้งนี้เนาะเพราะว่ามื่อกี้คือว่าอากาศดีได้กับคีรุลินคีรุจักลินเซนแมนนี่ห้าสิบพันสองตันไปนี่ก็สองดอลลาร์นี่ก็ที่ได้เมันมือแล้วเนาะต่าไปเซลเงินเงิกับกุุม้มน,นั่นหลังจากเชื่อมา ส้นจ yeah. yeah. you know, no. yeah. ักรสบายดีทางชนิดเพื่นกับขยายทางออกน้องน่องเพิ่นกับสมเร็จเสร็จสิ้นไปลายติดแล้วนะดิสบอนสะอาดวิลเลจนะออนด s สสตรีทเดอเอ็กซ์เทนด์สตรีททูไฟล They get it done, uh, but not 100% yet, yeah. because they have to extend the street, because in the future they will have the BRT here. ันเอ,อเ่นี่บ้านเฮานี่จะมีธนาคารลายเป็นธนาคารเกือบหลายหลายสาดเกือบทุกทุกสาดเนาะเข้ามาแต่นี่เป็นเรื่องเปิดปั้นมันอยู่จากใจคือมียลังบอลเด็กเจ้าปิดไว้เนะาะลังบอลเจ้าปิดไว้ VH here that pulls up village and yeah. Bank. Bang. Yeah. You see this on the right hand side. We try to extend the extension. also they run the electrical light there on the crowd. Yeah. ด้แรงสายไฟในพื้นดินเนาะอันนี้กั LB อลบีแบงค์จะรับนทำเหลาเนาะ สาำรีแล้วอยู่ว่าปัจจุสัยเนาะซึ่งเป็นเต้นสลองอเวียงกันข้าวด้า,าสามเมื่อสามคืนเนาะโี่สบเก้าสามสิบสามชีวิตก็เป็นเพระาะทราบอยู่แล้วเพราะว่าคนนี้ลายๆรายการที่แตกต่างกับผิกตอนเนาะ sa ano sa Ulir patung sa monument na uh, just uh, finish to to a celebration at Vincian Capito in historico yeah. you can follow the clip or you, I know you will see it too many social deposit. คนกับโบหลายเมื่อนี้เพราะว่า,าคนกับเมื่อยหลายละลินผีไหมเมื่อคืนนี้นเนาะเจ้ากับเมื่อยหลายแล้วลินผีไหมเมื่อวันนี้เมื่อคืนนี้เนาะกับหากไปไหมคนกับกับซีออนเพียนเนาะเพราะว่าลัางบอนนี่กับคือผีไหมซาพะโมงเนาะยังซืซีต่ออยู่นเนาะหลายหลายบอนนเาะ Yeah, after uh, New Year, uh, some place or some district, the Hmong festival uh, still continue uh, until next next week. Yeah. As I know, ก็คนเราสร้างที่าะสร้างให้แบบนี้ Last Sunday evening. to mall burning market new and opening จกลังน้ำฝรหลงจันกัเนะาะเสร็จทันจนีล เก็นแคปิตอลอย่าด่าเสด็จพระทิลาธเอเวนิ เป็นน้ำผุแล้วคนต่างชาติก็จะก็มักมาย่งนี้เนาะเดี๋ยของชาิน้ำผุตงทนี้นก็กเป็นลาฟราซาโฮเทลอยู่เบื้องขวา ทางไม่ใช่กับเจ้า uh, Họ... uh, National or once again. what's in the time now? No. Uh, yeah at the uh, Set Hatilap Avenue. The most uh, foreigner. they love to walk in on this area. I don't know why <laughs> the most uh, foreigners they look to come walk in here in this uh, area a lot this